สาธุ สาธุสาธุ บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในเนื้อนาบุญของวัดท่าการอง จงได้รับรู้ ไปมาเราไหว้ครับจากศิลปินในทีมงานของพระเอกม้าทองคำ สอนรามน้ำเพชร ได้ออกรำถวายมือ เพื่อเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อยิ้มนี่ครับ หรือว่าที่เจ้าวาดองค์ปัจจุบัน พระภูมิเจ้าที่ ศาลตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ จงได้รับรู้ว่าบัดนี้ ศิลปินในทีมงานของสอนรามน้ำเพชร ซึ่งอยู่ในความดูแลของพระเอกมนรัก นางเอกดวงแก้วนะครับ ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทีมงานของเรา ไปแสดงที่ไหนก็ขอให้พี่น้องชื่นชอบ กับการแสดงและก็ปลอดภัย กับการเดินทาง ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเจ้าภาพในคืนวันนี้ ก็คือทีมงานของคุณวัดต่อยครับที่มา จากเพชรบุรีครับเป็นเจ้าภาพริเก และก็ยังจะมาบอกคุณพี่น้อง ชาวอยุธยานะครับให้ร่วมกันทำบุญ ทางด้านค่าเก้าอี้นะครับรายได้ตรงนี้ทุกบาททุกสตางค์ ก็จะมอบให้กับสำนักสงฆ์เขาโป่งนะครับ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับพี่น้อง ส่วนรายได้ประมาณนะครับ ที่ประสานงานกับท่านดรกรเอกก็จะได้ นำรายได้นะครับไปปิดทองหลวงพ่อยิ้มที่วัดท่าการร้องของเรานะครับ ขอให้พี่น้องได้ทราบด้วยถือว่าวันนี้ ก็เป็นวันดีวันหนึ่งครับซึ่ง ตรงกับคล้ายวันเกิดของนางเอกผู้นำทีมงาน หรือว่านางเอกปริญญาตรีนะครับ สาขาวิศวโยธาของม.รังสิต นางเอกน้ำเพชรอเนกลาภ นางเอกผู้ที่ ของพระเอกสอนรามครับที่พี่น้องชื่นชอบ และให้ความรักใคร่ กับนางเอกน้ำเพชรมาตลอด ทีมงานสอนรามน้ำเพชรก็จะขอกราบขอบคุณ สำหรับพี่น้องหลายๆสถานที่นะครับที่ความ รักกับพระเอกม้าทองคำสอนรามน้องน้ำเพชร และศิลปินในทีมงานของเราทุกท่านนะครับขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่น้องทุกท่านนะครับให้พบกันแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเข้ามาในครอบครัวของท่าน ฟังการบรรเลงจากทีมงานปี่พาทย์ลำร้อง ของคุณสมานบุญจันทร์นะครับ เคยไปบรรเลง รายการเรื่องเล่าเช้านี้ ทางช่องสามมาแล้วครับพี่น้อง ไปเที่ยวเดียวครับพี่น้องบอกกันตรงๆนะ เพราะงานการแสดงเรามีตลอดครับ และออกแต่เช้าเลยใครจะไปทันเดียว และก็จะขอกราบขอบคุณสำหรับรายการทีวีช่องอมรินทร์นะครับที่มาบันทึกรายการ กับทีมงานของศรรามน้ำเพชรในคืนวันนี้ ศิลปินฝ่ายหญิงของเราก็ เนี่ยครับใส่ชุดดู สวยสดงดงามครับ ฝ่ายชายของเราก็หลากสีครับเราจะเน้นไปทางแถบอุบลอุดรครับพี่น้อง มารยาทของคนไทยครับก็อยู่ตรงรอยยิ้มนี่แหละครับนี่ มันจะดูเก๋ไก๋เลยครับ ไอ้เรื่องความพร้อมเพรียงนี้เราไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เดี๋ยวจบจากการรำถวายมือแล้วนะครับ ก็ชมการออกแขกกันด้วยครับ พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับเก้าอี้ของเรายังมีอยู่ครับ ร่วมกันทำบุญนะครับกับทบเจ้าภาพครับคุณมาต่อย ซึ่งอยู่เพชรบุรีครับมาเป็นเจ้าภาพลิเกศรรามน้ำเพชรให้พี่น้องชาวอยุธยาได้ชมนะครับหายากครับพี่น้อง แล้วยังมาบอกบุญให้พี่น้องได้บุญกันอีกนะครับ เสียงปรบมือดังๆคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ศิลปินที่ไม่ได้รำถวาย